สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปตำมะกอนะคะเนาะ อ่ะ บ้านๆ เฮาแหละค่ะพี่น้อง บักพริกแห้งกับบักพริกสด ตำมะกอพอเพลินๆ ดูกันไปเนาะค่ะ บ่มีอีหยังมากมายดอก คนเฮาก็มีส่ำนี้แหละ จะมีอะไร ข้อยใส่พริกแห้งกับพริกสด บางคนเพิ่นตำบักกอบ่เป็น การตำส้มตำเฮ็ดอาหารเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดสิตำแบบใดก็ตำไปกินไป บ่เกี่ยวกันกับข้อย ดูหนูนาสวีเดนแฟนเพจ ดูแล้วสบายตาสบายใจ อ้วนนำ เอาเนาะค่ะ ใส่พริกแห้ง ยังใส่พริกขั่ว ยังแซ่บ ตำส้มตำ ตำส้มตำจะให้อร่อยมันก็ขึ้นอยู่กับปลาแดกเนาะค่ะ จะกินแบบไหนก็กินไป ไม่เกี่ยวกับข้อย อ่ะ มะเขือเคีย ใส่มะเขือเคีย เคียน้อย อันนี้ข้อยสิเว้าอันนี้เนาะค่ะเนาะ อ่ะ ข้อยสิบ่ใส่บักนาวเด้อ ข้อยสิเว้าเฉพาะผู้ใดบ่มักกดผ่านนะคะ ง่ายๆ เข้าใจกัน เฮาบ่จำเป็นต้องมาเว้ากันอิหยังมากมาย เฮาผู้ใหญ่แล้ว ข้อยสิเว้าให้เฉพาะคนที่สั่งปลาแดกข้อยไปกินแบบใด ข้อยสิบอกดังนี้นะคะ คนที่ใส่ปลาแดกของข้อยไปปรุงอาหาร หนึ่ง ใส่ปลาแดกซะก่อน อย่าเพิ่งใส่น้ำปลา หรือน้ำตาล หรือน้ำบักนาวนะคะ หรือชูรส อย่าเพิ่งใส่ ที่อย่าเพิ่งใส่นี่หมายถึงอีหยัง เหตุผลคือจั่งข้อยบอกน่ะ ปลาร้าแต่ละไหแต่ละไห จังหวัดนั่นจังหวัดนี่เพิ่นหมักมา หมัก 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 ความหมักนะ ความหมักจากไหของไผของมันน่ะ ของเพิ่นน่ะค่ะ มันครบอยู่แล้ว แต่ว่าเวลาเขาเอามาต้มเนี่ยค่ะ ข้อยสิเอาโตปลาแดกน่ะ เอาตั้งแต่เนื้อของมันไปต้ม ก้างพุงข้อยสิบ่ต้ม แล้วบัดนี้ส่วนผสมที่หมักจากไหไผไหมันมาจากจังหวัดน่ะ นั่นล่ะ มันมาจากตรงนั้น ข้อยก็เลยเหมือนกับบอกว่าเวลาสิปรุงอีหยังน่ะ ให้ใส่น้ำปลาร้าเสียก่อน เดี๋ยวค่อยปรุงทีหลัง แค่นั้นค่ะ นะคะ แล้วก็อย่าเพิ่งเหยาะเยอะ เพราะว่ามันเข้มข้น พี่น้อง มันเข้มข้น แล้วกินแล้ว ที่ว่าคนบอกที่คาวนี่ คาวคืออะไร ให้พยายามสังเกตดูคนที่กินปลาร้า แต่ถ้าคนที่เคยบ่กินปลาแดก บ่แม่นคนกินอาหารนี่ก็สิเข้าใจยาก ข้อยก็สิบ่เอามาเฮ็ดการบ้านหม่องนั้นเนาะค่ะเนาะ อันนี้เว้าให้เฉพาะผู้ใช้ปลาแดก ใส่ปลาแดกข้อยไปตำบักกอ เฮ็ดอาหารอิหยังก็ตามนะคะ คุณจะกินปลาแดกยี่ห้อไหนก็ตาม บ่ต้องมานั่งแคร์สนใจข้อย อันนี้ข้อยเว้าเฉพาะผู้ที่กินปลาแดกข้อยซื่อๆ ข้อยสิบ่ใส่น้ำบักนาว บัดทีนี้ข่อยใส่น้ำตาลนิดนึง บ่ต้อง อย่าใส่หลายนะ ผงชูรสนี่ก็แล้วแต่ไผสิกินแบบใดนะคะ บ่เกี่ยวกับข่อย น้ำบักนาวนี่เหยาะนิดนึงก็ได้นะคะ แต่ว่าข่อยบ่ใส่ อ่ะ ใส่บักกัว ใส่สะระแหน่นำ เนี่ยค่ะ ใส่สะระแหน่ ข่อยบ่ใส่หมดนะ เพราะว่ากินคนเดียว เอาสิขวด อันนี้ขนมจีน ตำ มื้อนี้ตำขนม ไอ้ โทษทีค่ะ ขนมจีน ตำส้มตำสะระแหน่ อันนี้อันผักกาดหิน เขาเอิ้นผักกาดหินฝรั่ง กินแล้วมันสิหินๆ จักหน่อย น้ำมันได้มาจากไสเนี่ยค่ะ น้ำมันได้มาจากน้ำมะขามนะคะ กินกับบักหอยแครงลวกแดงๆ ข้างๆ เนาะค่ะ หอยแครงแดงๆ แหม ลวกข้างๆ จักหน่อย หมดเมียงมันพี่น้องเอ้ย ใครอยากกินแบบไหนก็กินไปเด้อ แม่นยายณีเว้า ข่อยเว้าเฉพาะอันนี้ซื่อๆ อ่ะ บักสะตอค่ะ ขาดบ่ได้คือบักสะตอนี่แหละ หมากผักไส้ก็มี ผักไส้ลวก ลวกพอดีแซ่บๆ หมากผักไส้นี่ค่ะ อ่ะ ผักกาดหินใส่เข้าไปข้างๆ อยากกินแบบไหนก็กินไปนะคะ กินกับส้มตำลองกินเบิ่งเด้อค่ะ ค่อยๆ แนะนำมาติ ผู้ใดกินต้นหอมบ่เป็นลองกินส้มตำแล้วก็ต้นหอมเข้าไปนะคะ เนี่ย เดี๋ยวมันสิกินเป็นเองค่ะ ความแซ่บมีเยอะแยะ ผักกาดหิน มะระขี้นก ข้อยสิเฮ็ดคลิปเว้าภาษาอังกฤษอีกแล้ว ฝรั่งอยากกินตำบักกัว บ่แซ่บ เอามีดมาปาดคอ ส้มตำ น้ำหลายๆ สะระแหน่หอม ตำเข้าไปหอม กุ้งเต้นโรยเข้าไปเนาะ บ่มีผิดหวังเรื่องที่จะมากินแล้วมาสะกิดอยู่ตรงเนี้ยคาว ต้องปรุงอาหารแล้วจะรู้ ถ้าซิมแบบนี้บอกแล้วนะคะ ที่ข้อยที่เคยเฮ็ดคลิปออกไป ไปแล้วจ้า กินแบบใดก็กินโลดค่ะ อันนี้ข้อยบ่ต้องมาแคร์ ไม่ต้องมาสนใจข้อยนะคะ ไปแล้วจ้า